คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคย ก็ขอถือโอกาสที่ตู้กาชาไม่ว่าจะเป็นตู้บนหรือตู้ล่างของครึ่งหลังประจำเวอร์ชัน 5.4 นี้ ตัวละคร 5 ดาวที่ขึ้นปกอยู่ทั้ง 2 ตู้มันสังกัดภูมิภาค Fontaine ทั้งหมด ผมเลยถือโอกาสในคลิปนี้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์พูดถึงแค่ 30 วิกับตัวละครทั้งหมดในภูมิภาคนั้น ซึ่งในภูมิภาคลีเย่และอินาซึมะเราได้นำเสนอไปแล้ว และด้วยเหตุผลที่กล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นทำให้คอนเทนต์นี้มันก็ถึงคราวภูมิภาค Fontaine แล้วครับ เดี๋ยวทั้งสุเมรุและก็มอนสตาร์ค่อยว่ากันอีกทีเมื่อมีโอกาสนะครับ ตัวละครประจำเมือง Fontaine ณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ตัวละคร ซึ่งจำนวนที่ผมกล่าวมานี้ผมขออ้างอิงข้อมูลจากแอป HoYoLAB นะครับ ตัวละครณปัจจุบันของภูมิภาคนี้ใน ID ของผมมาขาดแค่ 4 ซึ่งช่องของเรามันเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ตัวละครตัวไหนที่ผมไม่มี บางครั้งผมก็เลือกที่จะไม่พูดหรือพูดแต่ก็พูดไม่เต็มปากเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมพูดทั้งหมดแม้ว่าบางตัวละครผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่เพราะผมไม่มีครับเกริ่นนำท้ายสุดแต่ละตัวละครจำกัดเวลาแค่ 30 วิแค่ 30 วิจะให้พูดถึงตัวละครตัวนั้นแบบครบครันสำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้ครับ ฉะนั้นแล้วฟังคลิปนี้ไปสนใจตัวละครตัวไหนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เริ่มต้นกันด้วยลินนี่ตัวละคร limited 5 ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาค Fontaine อีกหนึ่งตัวละครที่มีการชาร์จโจมตี 2 ขั้น skill ธาตุมีการ drop อณูธาตุไฟได้เยอะ damage จาก skill ulti ค่อนข้างแรง แต่ในสายตาของผมจุดเด่นของตัวละครตัวนี้มันคือแมวที่อยู่ในหมวกครับ ต้องขอพูดตามตรงครับว่าในฐานะ damage หลักธาตุไฟลินนี่มันก็เปรียบเสมือนแสงสว่างจากเปลวเทียนธรรมดา มันสว่างได้ไม่เท่าแสงสว่างจากเทียนพรรษา ที่เปรียบเสมือนกับอาเลชิโนและก็เทพไฟณปัจจุบันนี้ครับ ผ่านพ้นพี่ชายมาหาน้องสาวลินเน็ตตัวละคร4ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาค Fontaine สำหรับผมนะครับลินเน็ตคือตัวละคร damage ธาตุนอกสนามทำได้ทั้ง damage ธาตุลมและ damage ธาตุที่กระจายได้ แบตเตอรี่ธาตุลมก็สามารถทำได้มี buff เพิ่มพลังโจมตีแก่ตัวละครทั้งหมดในทีม ซึ่ง buff ที่ว่านี้เพิ่มได้สูงสุดถึง 20%แต่จะคุ้มเอาถึง 20%หรือไม่นั้นเราต้องไปดูกันอีกทีครับ ส่วนตัวนะครับผมเสียดายมากโมเดลของน้องอะตรงใจผมมากแต่ความสามารถของน้องดู รวมๆแล้วมันธรรมดาไปหน่อยครับลำดับที่ 3 เฟมิเนตตัวละคร 4 ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาค Fontaine เป็นตัวละคร damage หลัก 4 ดาวที่มีการเล่นกับปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกคือพึ่งพาปฏิกิริยาน้ำแข็งแตกเพื่อให้ตัวเองสามารถสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้นแต่ความเสียหายที่สร้างได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามผู้เล่นหลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันมันเล่นได้ไม่สุดสักทางแต่ที่ผมเจ็บใจที่สุดก็คือ banner ของน้องมันถือ The Bell แต่เมื่อเราไปดูพรสวรรค์ของน้องกลับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอาวุธที่ชื่อว่า The Bell เลยครับลำดับที่ 4 พี่นิวตัวละคร limited 5 ดาวมังกรน้ำสังกัดภูมิภาค Fontaine จากวันที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏมาในตู้กาชา มาจนถึงณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ เราพูดได้อย่างเต็มปากว่านี่คือ damage หลักธาตุน้ำที่ดีที่สุดเล่นก็ง่าย damage ก็แรงไม่จำเป็นต้องปลดซีและผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้ก็คงรู้จักตัวละครตัวนี้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดคุณอยากผ่านคอนเทนต์เกมนี้สบายมากขึ้นสำหรับพี่นิวคือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่สามารถมองข้ามได้ครับลำดับที่ 5 คุณพี่วิสลี่หรือพี่วิโรจน์ตัวละคร limited 5 ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาค Fontaine อีกหนึ่งตัวละครสื่อเวทที่ใช้วิชาหมัดมวย ตัวของพี่เขาเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในสมัยเวอร์ชัน 4.1 และได้รับการ rerun ครั้งแรกในเวอร์ชัน 5.4 คุณดูระยะห่างของเวอร์ชันสิครับ จะขึ้นประกาศคนหายมันก็ไม่แปลกสำหรับตัวละครตัวนี้ผมไม่ขอพูดเยอะละกันเพราะผมชั่วโมงบินน้อยมาก แต่ถ้าเกิดมองแค่โมเดลในเกมนี้ณปัจจุบันนี้นี่คือตัวละครชายที่เท่ที่สุดในสายตาผมแล้วครับลำดับที่ 6 น้องชาลอตตัวละคร 4 ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาค Fontaine อีกหนึ่งตัวละครสาย heal ที่ heal ตามค่าพลังโจมตี และสามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งจากนอกสนามได้ คือแค่ทำได้นะครับไม่ได้ทำได้เยอะ แต่ในด้านการ heal นั้นคือ heal ทั้งทีมและก็ heal ได้เยอะ มันเยอะมากพอจนบางครั้งไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมายพรสวรรค์ ulti level 6ตัวละครเลเวล70ลงทุนไว้แค่นี้ปริมาณการ heal ที่ได้จากน้องมันก็ทำให้ผมพอใจมากมายแล้วครับ จะหาสาย heal ดีๆ สักตัวหนึ่งน้องคือหนึ่งในนั้นครับลำดับที่ 7 น้องฟูรินะฟูรินะตัวละคร limited 5 ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาค Fontaine ถ้าพูดถึงเทพน้ำในอดีตเราจะไปนึกถึงนายน้อยซิงชิวแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเทพน้ำณปัจจุบันนี้มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องฟูรินะครับที่น้องได้ชื่อว่าเทพน้ำมันไม่ได้เพราะหน้าตาเหมือนอย่างเดียว แต่ความสามารถของน้องมันก็สมกับชื่อเทพน้ำจริงๆ buff ทีมก็ได้ damage ธาตุน้ำนอกสนามก็ถือได้ว่าดีที่สุดแม้ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่ข้อจำกัดที่ว่านั้นมันก็สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้ครับลำดับที่ 8 คุณหนูนาเวียตัวละคร limited 5 ดาว vision หินสังกัดภูมิภาค Fontaine สำหรับผมนะครับคุณหนูนาเวียคือจุดเปลี่ยนแห่งยุคสมัยจากยุคหินเก่าเข้าสู่ยุคหินใหม่ เป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จที่ทำให้ปฏิกิริยาธาตุก๊อกก๋อยอย่างตกผลึกจากปฏิกิริยาธาตุที่ทำได้แค่กางโล่บางๆ กลายร่างไปเป็นกระสุนปืนลูกซองบรรจุเข้าสู่ร่มคุณหนูนาเวียแล้วยิงอัดหน้า monster แบบจุกๆไม่เพียงแค่นั้นตัวละครตัวนี้ยังถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตัวละครที่สามารถใช้ปืนได้ครับลำดับที่ 9 น้องเชฟรูทน้องเชฟรูทตัวละคร4ดาว vision ไฟ สังกัดภูมิภาค Fontaine ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักคำว่า Overload ซึ่งตัวของน้องพูดโดยสรุปก็คือเป็นตัวละครสาย support เฉพาะทาง damage ธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้า โดยมีการพึ่งพาปฏิกิริยาที่มีชื่อว่า Overload ครับ heal ก็มีเพิ่มพลังโจมตีก็มีลดต้านทานธาตุก็มี สิ่งที่ผมกล่าวมานี้เราสามารถหาได้จากน้องเชฟรูทเพียงแค่ 40 แต่ก็ใช่ว่าน้องจะไม่มีเงื่อนไข ถ้าเกิดคุณอยากใช้ประโยชน์จากน้องได้อย่างครบครันครับลำดับที่ 10 เจคอรินคอรินตัวละคร limited 5 ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาค Fontaine อย่าดูถูกว่าเจ๊คอรินเจ๊กระดุมคนนี้ทำ damage ได้น้อยเลยนะครับ แม้ว่า damage ต่อนัดของเจ๊มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการมาก แต่หนึ่งชุดของเจ๊มันไม่ได้สิ้นสุดอยู่เพียงแค่นัดเดียว มันทั้งรัวทั้งเร็วทำให้การวัด damage ของเจ๊เราต้องดูองค์รวมเป็นหลักครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้ต้องพึ่งความเคยชินพอประมาณ ไม่เช่นนั้นจุดโฟกัสมันจะเป็นบ่วงบรรทัชีวันแทน monster ครับลำดับที่ 11 น้องซิกวินซิกวินตัวละคร limited 5 ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาค Fontaine สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดคุโจสาระคู่กับไรเดนโชกุนโกโรคู่กับอีโตน้องซิกวินก็คือต้องคู่กับน้องฟูรินะครับตัวละครตัวนี้นอกจากความสามารถด้านการ heal ทั้งทีมแล้ว น้องก็เปรียบเสมือนตัวละคร support เฉพาะทางตัวหนึ่งซึ่งจะไป support skill ธาตุย้ำนะครับว่า skill ธาตุที่อยู่นอกสนามย้ำอีกครั้งหนึ่งที่อยู่นอกสนาม ให้สามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นครับ ตัวละครท้ายสุดเจน้ำหอมเอมิลี่เอมิลี่ตัวละคร limited 5 ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาค Fontaine เป็นตัวละคร damage นอกสนามที่ทำให้ปฏิกิริยาธาตุ No Name มันดูดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวของนางจะมีพรสวรรค์ที่เล่นกับปฏิกิริยาติดไฟ เมื่อมี monster ติดไฟตัวของนางจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นหนึ่งในข้อจำกัดของนาง ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้มองตรงจุดนี้มากเท่าไหร่ นางก็สามารถบรรจุอยู่ได้ทุกทีมที่มีการทำปฏิกิริยาธาตุไม้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับตัวละครในภูมิภาคนี้สำหรับผมนะครับ ตัวละครในภูมิภาค Fontaine นี้มันเหมือนจุดเปลี่ยนแห่งยุคสมัย จุดตัดระหว่างยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ก็อยู่ในนี้ ตัวละครที่สามารถใช้ปืนได้มันก็เริ่มต้นจากภูมิภาคนี้ แถมหลาย ๆ ตัวละครก็มีการเล่นกับปฏิกิริยา No Name ยกตัวอย่างเช่นตกผลึกติดไฟน้ำแข็งแตก มันก็เริ่มต้นค่อนข้างจริงจังก็ในภูมิภาคนี้ครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรือมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ